ไปเราไปเริ่มกันเลย ทุบเลยจ้าพริกกระเทียม เนี่ยใครไปกินกะเพราข้างนอกมันก็จะขัดใจนิดนึง บางร้านก็จะใส่แครอท บางร้านก็จะใส่ถั่วฝักยาว ผักอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อ่ะ นี่จ้า น้ำมันใส่ลงไป อันนี้เราจะทำไข่ดาวกันก่อนนะ ดาวไข่กันเลย นี่ดูน้องดูน้อง โอ้ย น้ำมันกระเด็นใส่ โอ้ย นี่ดูน้องยิงสิ นี่ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ กรอบๆเลยจ้า จากนั้นเราก็ใช้น้ำมันนั่นแหละที่เราดาวไข่ไป เอามาผัดพริกกับกระเทียมเลย ผัดผัด แล้วก็เราก็ใส่หมู ผัดหมูให้พอสุกนิดหน่อย เหมือนเป็นการลวนน้องเลยจ้า เราก็จะใส่น้ำมันหอย ฝาเขียว ตามด้วยฝาขาว น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาอีกนิดเดียว รสดีหน่อย จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้น้องแห้งเกินไป อ๋อ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปด้วยนะ ซีอิ๊วหวานน่ะ นี่ แล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราอันน้อยนิดของเรา เพราะว่าต้นกะเพราเรากำลังจะตายแล้ว ได้มาแค่นี้แหละ นี่เป็นไง เสร็จแล้ว กะเพราไข่ดาว เติมแตงกวาลงไปนิดนึง อุ้ย เหมือนซื้อกินเลยอะ เย้ เสร็จแล้ว มา เรามาต่อกันช่วง เก็บความรู้ คำไหนถูกนะ เลย กะเพราไม่มีรอเรือนะจ๊ะ